สวัสดีครับ ผมแซมนะครับผมจาก RDD Car Center รถหมดสัญญาเช่าในเครือของ อาคเนแคปิตอลนะครับผม วันนี้วันหวยออกนะ แซมก็จะมาอัปเดต รถในโกดังเทพารักษ์กันบ้างนะครับ ก่อนอันนี้เพิ่งไปอัปเดตที่โกดังบางนาละ วันนี้วันหวยออก แซมจะมาอัปเดตรถในโกดังเทพารักษ์กันบ้างนะ นี่นะครับผมนี่เป็นทางเข้าเลยนะวันนี้พี่รปภก็นั่งอยู่นะครับผมโกดัง แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถของลูกค้าหรือว่าเซลล์นะครับผมก็จะมาอัปเดต รถที่มีการปรับราคาลงมา แล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของรถที่ยังอยู่ที่นี่ ที่เลขไมล์สวยๆ เลขไมล์น้อยๆนะครับโดยเฉพาะพวก Accord หรือว่า 4 ประตูตัวเตี้ยนะเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับนี่ด้านหน้า แต่ว่าแจ้งก่อนโซนตรงนี้คือโซนที่ จะเตรียม นำรถไปปรับสภาพนะ ตรงนี้ทั้งหมดนะ มาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับ4ประตูตัวเตี้ยที่ตอนนี้มีการปรับราคาลงมานะครับ ก็ ตัวนี้ 2.4e ปี 18 นะครับ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์หลักหมื่น ราคา 379 เท่านั้นนะ เรามีตั้งแต่เลขไมล์น้อยสุดก็คือ 40,000 จนถึงแสนกว่า เราก็ขายราคา rate เท่ากันนะ 379,000 บาทนะ ใครมาก่อนเลือกก่อนนะครับผม ซึ่ง คลิป 4 ประตูตัวนี้แซมทำคลิปแยกมาแล้วนะ รถจะจอดอยู่ที่บางนาสวยๆเยอะเลย ถ้าจะไปดูตัวนี้แนะนำไปที่บางนานะครับผมสวยๆเยอะเลย เช่นกันกับตัวนี้นะครับผม Honda Accord 2.0 Hybrid ตัวนี้ คันนี้ว่างอยู่นะ หลุดจองนะ 2431 คันนี้รถสวยครับ คันนี้รับรองรถสวยเลขไมล์86,000นะครับ ราคา 604,000 บาทนะ 604,000 บาทนะครับผม ใครสนใจก็แคปกทได้เลย รถสวยรับรองครับ คันนี้แซมรับรองเลย 604,000 บาทนะ ตัวนี้แซมก็มี Accord 2.4 ตัว EL ปี 17 นะ ยังมีรถอยู่ 2.4 EL ปี 17 ราคา 664 นะครับผม มาลองดู Camry บ้างนะ Camry คันนี้ปี 18.19 นะ เลขไมล์60,000 เลขไมล์คันนี้ 60,000 นะ ใครสนใจก็ทักมานะ ราคาเดี๋ยวแซมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้สวยเลย คันนี้สวยเลยนะครับผม มาตามมาเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมีแคปคันนี้ก็น่าสนใจอยู่แคป ออโต้ปี 19 นะครับผม คันนี้แคปออโต้ปี 19 นี่นะแคปออโต้ปี 19 คันนี้เลขไมล์ 30,000 นะครับ ราคา504 นะ คันนี้ 504 นะครับผมนี่ นะครับ ตัวนี้ 7405 นะ เลขไมล์ 39,000 ราคา 504 นะครับผม คันนี้ก็สวยครับ5505นะครับ Honda Accord คันนี้เลขไมล์อยู่ที่รู้สึกอยู่ที่ 75,000 นะครับผมราคา 604,000 บาทนะครับผมคันนี้นะ นะเดี๋ยวแซมพาไปดูอัลติสกันบ้างนะครับอัลติสตัวนี้จะมีทั้งปี 2020 กับ 2021 นะครับผมถ้าเป็นปี 2020 เนี่ยกทจะขึ้นต้นด้วยเลข 1 แบบนี้นะ แต่ถ้าปี 21 จะขึ้นต้นด้วยเลข 2 นะ แต่ว่าตรงเนี้ยติดจองหมดแล้วนะเดี๋ยวแซมพาไปดูคันหนึ่งที่ ยังว่างอยู่นะเดี๋ยวแซมพาไปดูมาลองตามแซมมาดูเลยเนี่ยนี่ก็ติดจองนะครับผมจองหมดเลย ขายดีมาก Vios ก็ติดจองครับคันนี้ปี 18 นะ ไม่ 80,000 เท่านั้นเองราคา 309 นะมาลองดู เดี๋ยวพามาเข้ามาในโกดังละ นะนี่ติดจองแล้วนะติดจองเตรียมปล่อยนะครับผม ก็ในส่วนของโกดัง เทพารักษ์ก็จะมี4ประตูให้ลูกค้าเลือกอยู่แต่ว่าจะเหลือน้อยแล้วนะครับเป็นแบบทั้งแบบมีแคลรี่บอยทรงเก๋งกับแบบไม่มีแคลรี่บอยนะ แล้วก็จะมีโซนลดราคาปรับพิเศษนะตัวนี้อันนี้คือปรับสภาพแล้วเตรียมที่จะส่งมอบนะ ของแซมเดี๋ยวพาไปดูคันที่แซมเตรียมส่งมอบเช่นกันนะ แต่แซมรู้สึกยังมีโควต้าว่างอีก1คันนะใครสนใจก็ทักมานะปี 17 แบบนี้เลย ปี 17 แบบนี้นะแต่ว่าเป็นทรงหลังคาเสมอเก๋งเดี๋ยวแซมพาไปดูเลขไมล์ 86,000 ราคา2กลางๆนะครับ259นะครับผม นี่แซมมาดูคันนี้ที่ยังว่างอยู่นะกทนี้เลยแคปไว้เลยนะแคปไว้เลย 9517 นะครับคันนี้เลขไมล์ 43,000 ปี 2021 ยังว่างอยู่นะสนใจทักมาหาเลยนะ มีเก็บแค่กันชนหน้าอย่างเดียวซึ่งแซมทำคลิปแรกแล้วเดี๋ยวแซมจะ อัพลงอีกครั้งหนึ่งนะมีแค่ตรงเนี้ยกันชนหน้าอย่างเดียวนอกนั้นสวยหมดรับรอง แล้วก็มีนี้เข้าใหม่ด้วยแซมน่าจะเป็นปี 19 นะครับเป็นแคปออโต้แต่เลขไมล์รู้สึกจะ 200,000 ราคายังไม่มานะ CRV คันนี้ก็เลขไมล์ 200,000 ขึ้นนะ มาตามมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย4ประตูออโต้ คันนี้รถสวยจริงๆทะเบียนก็สวยดู 9919 แต่ติดจองนะติดจองแล้วที่บางนามีรถอยู่นะใครสนใจทักหรือโทรหาแซมเลยนะ086 354 3692 นะครับ086 354 3692 ที่เทพารักษ์ก็ยังมีอยู่ ใครสนใจถ้าเกิดสะดวกที่เทพารักษ์ก็ไม่มีปัญหาโทรหาแซมก่อนได้เลยนะ086 354 3692 เนี่ยก็เป็น ทั้งหมดเลย4ประตูแล้วก็มีตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับ เลขไมล์ 10,000 9กไก่ต่อเต่า3200ปี19นะครับคันนี้ 1.6 G ปี 2019 เลขไมล์ 10,000 นะรถยังว่างอยู่หลุดจองนะ ราคา 554,000 นะครับผม 554,000 นะ แล้วก็นี่เพิ่งเข้ามา Isuzu D-Max ตัว Space Cab เกียร์ธรรมดาปี 19 นะ คันนี้เลขไมล์ 150,000 ราคายังไม่มานะครับผมใครสนใจก็รอราคานิดนึงแคปมาหามแซมก่อนได้นะ มาลงมูเรื่อยๆส่วน CRV คันนี้ติดบุ๊กแล้วนะคันนี้ติดบุ๊กแล้วนะครับผม แล้วก็ กลุ่มสีฟ้า จะมีการปรับราคาทำแคมเปญพิเศษอีกเช่นกันนะครับทั้งแบบ4ประตูแบบตัวนี้กับแคปนะครับผมจะมีการปรับราคาเป็นเกียร์แมนนวลนะนี่เป็นสีฟ้านะครับไม่เป็นสติกเกอร์เป็นสีนะ จะมีการทำราคาแล้วรอนิดนึงนะแว่วๆว่า3กลางๆต้องมานะรอนิดนึงเป็นสีฟ้านะครับผม รอนิดนึงรอนิดนึง นะครับผม นี่ก็จะเป็นกลุ่มตัว4ประตูอยู่นะครับผม4ประตู แล้วก็ตัวนี้เป็น Toyota ตัว Venturi นะครับปี 2019 เลขไมล์รู้สึกจะอยู่ 30,000 นะราคาล้าน นิดๆนะคันนี้ล้านนิดๆเลขไมล์ 30,000 เกียร์ออโต้นะครับผม แล้วก็จะมีตัวที่ทำราคาพิเศษ ลงมาอีก ถูกกว่าเดือนที่แล้วก็คือเจ้าตัวนี้นะ หน้าหล่อเป็น Smart Cab หน้าหล่อมีหลังคาแคลิบอยปี 2021 นะครับผม ปี 2021 นี่แบบนี้เลย ราคา 399,000 นะดู ปี 21 นะเกียร์เดินหน้า 6 speed นะครับทำราคาลงมาแล้วเหลือ 399 นะครับปี 21 นะครับผม นี่ครับที่แซมบอก นี่จะเป็นตัว ที่เตรียมทำราคาลงมารอนิดนึงนะครับปุ่มสีฟ้านะ แต่ถ้าเป็นแคปตอนนี้ราคามันลงมาแล้วรู้สึกจะเหลือ 369 หรือไงนะปี 19 นะครับผม ให้ดูอีกทีหนึ่งจนเป็นแบบนี้นะครับ มา ต่อมาจะเป็นตัวนี้ที่น่าสนใจ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Isuzu หัวเดี่ยวตัวนี้นะครับ ปี 17 นะครับ ราคา 269 ปี 17 ราคา 269 นี่อย่างคันเนี้ยดูเลขไมล์นิดนึง แซมก็ไม่แน่ใจเรื่องเลขไมล์ด้วย 111,100 เลขสวยด้วย 111,100 ราคา 269 นะ จบเลยราคานี้นะ 269,000 บาทนะครับผม ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวแบตหมด นี่นะครับ เป็นแบบนี่ก็รถหมดสัญญาก็ตามนี้เลย เป็นบานสไลด์ก็คือเรายกตรงนี้ขึ้นเนี่ยแต่ว่าเราต้องมีการปลดล็อกอยู่ด้านล่างเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ฝั่งอยู่ด้านเนี้ย เราก็ปลด เนี่ย อึ๊บ ไม่แน่ใจว่าได้เลยหรือเปล่า แต่มันหนักนิดนึงเนี่ย หนัก มันจะเปิดสไลด์ได้ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา ข้างหลังนี่ไว้สำหรับ วางรถเข็น เปิดไม่ได้นะครับ ข้างหลังตรงนี้วางรถเข็นอย่างเดียวนะ 269 นะครับ ใครสนใจทักมานะครับผมปี 17 ตอนเดียว Isuzu นะครับ 1.9 แบบนี้นะกทนี้นะครับผม 701 นะครับ เลขไมล์111,100 เลขสวยเลย นะครับผมนี่กลุ่มสีฟ้ารอเลยนะครับกำลังจะทำราคาพิเศษมาแล้ว ทั้งแบบแคปทั้งแบบ 4 ประตู เป็นหน้ารีโวปี 19 นะ รอนิดนึง มีจอดหมกอยู่คันนึงนะครับ 4 ประตูตัวเตี้ยมีแคลรี่บอยนะ แล้วก็คันนี้รถก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ 4 ประตู ออโต้ปี 2021 เลขไมล์60,000 นะครับผมราคา 544 นะ ตัวนี้หน้าหล่อนะครับผมแบบมีแคลรี่บอยด้วยรถสวย คันนี้แซมเคย ทำคลิปรีวิวแยกไว้แล้วนะครับผมรถสวย ไมล์60,000 นะให้ดูกทก่อน ดูกทก่อน 8263 นะครับผม แล้วก็จะมีตัวที่ทำราคาปรับลงมาก็คือเป็นเจ้าพวก4ประตูออโต้ปี 18 นะครับผมหน้า Z Edition แบบนี้ นะหน้า Z Edition แบบนี้นะ ราคา 499 เท่านั้นปี 18 นะครับ ราคา 499 แต่ว่าจะเหลือเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 ต้นๆแล้วนะครับ หน้า Z เกียร์ออโต้ มีปี 21 ให้ดูอันนี้จะเป็นมิตซูไททันหัวเดี่ยว นะครับ เป็นแบบคอกนะครับ ปี 2022 นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 10,000 ราคา 5 กลางๆ นะ ใครสนใจก็ทักมาเป็น 4 wheel นะครับ 4 wheel ยกสูงมีคอกด้วยกทนี้นะ นี่มีคอกแบบนี้นะครับผม ใครสนใจก็ทักมานะ ลองดูเรื่อยๆอยู่นะครับผม แล้วก็หัวเดี่ยว 4 wheel แซมก็จะมีนอกจากเป็นคอกแล้วก็จะมีเป็นแบบ roll bar แขนยาวแบบนี้นะ ราคาเท่ากันจะเลือกสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะ นี่เป็น 4 wheel แบบนี้ นี่เลย roll bar แขนยาวแบบนี้นะ แบบนี้4คูณ4แล้วเขาทำแบบยกสูงมาด้วยดู เห็นไหมครับนี่เขายกสูงขึ้นมานะใครสนใจก็ทักมานะครับ ราคา 5 กลางๆ 5 กลางๆ นี่คือเป็นราคาเกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าเกียร์ออโต้ก็แพงขึ้นมาอีกนิดนึง ยังไงทักมาหาแซมได้ มีทั้งสองแบบปี 22 ทั้งกัน เกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับผม มาเรื่อยๆ นี่คันนี้รถสวยสำหรับรอง เลขไมล์รู้สึก 4-5 หมื่นคันนี้399 เองปี 21 หน้าหล่อนะ รับรองสวย cab smart cab นะ นี่นะครับ สนใจทักมานะ แล้วก็ใครสนใจเป็นแบบ LPG ก็มีเป็น 2.7 ตัวเบนซินบวก LPG ติดตั้งมาให้เรียบร้อยลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่140,000นะ ราคาถ้าแซมจำไม่ผิดจะอยู่ 2 ไม่ข้าม 302,000 69 279 289 ประมาณนี้ปี 17 นะ ใครสนใจทักมานะครับผม นี่ก็เป็น 4 ประตู ตัวเตี้ยเช่นกันนะ แบบมีแครี่บอยกับไม่มีเราขายเท่ากันนะ แล้วก็ 2 คันนี้ยังว่างอยู่นะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 ต้นๆนะ อันนี้แสนประมาณ130,000ขายเท่ากันครับ 499 4 ประตูออโต้ ยกสูงปี 18 นะครับ หน้า Z Edition นะครับผม โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นแบบ รถปลดระวางจากก็ตามนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ ลอกออกมาเป็นสีขาวนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับผมใครสนใจก็ทักมาราคา 544 เช่นกันปี 21 นะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แกะยากด้วย เป็นสติกเกอร์นะ เป็นสีขาว เกียร์ออโต้4ประตูนะครับผมใครสนใจทักมา 544 นะ ส่วน Accord ก็ยังพอมีอยู่นะนี่ Accord 2.0 Hybrid ราคา 604,000 บาทนะครับผม นี่อันนี้ก็มีอยู่นะ Accord ส่วนตัวนี้จะเป็น Camry 2.5G ปี 2018 นะครับผมปี 18 เลขไมล์แสนนิดๆนะครับ ราคา 714,000 นะ Camry อันนี้เครื่อง 2,500 ตัว G นะครับผมปี 2018 นะครับผมแต่ว่าเป็นหน้าก่อนโฉมปัจจุบันนะครับผมตัวนี้นะ ใครสนใจก็ทักมา นี่อันนี้เป็นตัวนี้อีกแล้วไททันหัวเดี่ยว 4x4 นี่อันนี้จะเป็นแบบ roll bar แขนยาว แล้วก็มีตัวนี้ด้วย กระบะด้านบนนะ ตัวนี้นะครับผมใครสนใจทักมานะ ซิตรงซิตี้วีออสก็มีนะ นี่ก็ยังว่างอยู่คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ เลขไมล์140,000ราคา 499 นะครับผม นี่ พวกนี้คือปรับสภาพเตรียมส่งมอบทั้งหมดนะครับผมพวกนี้ ปรับสภาพเตรียมส่งมอบทั้งหมด แล้วก็แซมพามาดูรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว อยู่แถวๆนี้ครับเดี๋ยวแซมพาไปดูอีกครั้งหนึ่ง มาดูรถที่แซมจีมาส่งมอบวันพรุ่งนี้กัน2คัน มาดูคันนี้ก่อน เป็น ที่แซมบอกเป็น 2.4 ตัว EL ปี 17 นะครับ ราคา 664 669 นะครับ ตัวนี้ปี 17 นะ เป็นน้ำมันนะครับ 2.4 EL นะครับผม นี่คันนี้แซมเตรียมส่งมอบ เจ้าคันนี้เลย ปี 17 เลขไมล์ 83,000 มาดูภายในนี่คือเก็บงานแล้ว สวยมากดูปี 17 นะครับนี่เงาแวบเงาตาแตกเลย นะครับลงเล่มเป็นสีส้มนะแซมไปดูให้ มาดูสำเนาเล่ม มันไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นสำเนาเล่มนะเป็นสีส้มเลย นี่เป็นสีส้มนะ แบบนี้นะชัดเจนนะครับสีส้ม ปี 17 ราคา 249,000 บาทนะพวกตรงนี้ก็คือลง เล่มให้ทั้งหมดนะครับตัว แครี่บอยพวกนี้นะเดี๋ยวแซมพาไปดูโควต้าอีกหนึ่งโควต้าที่ยังว่างอยู่นะ ใครสนใจรีบทักมาเลยนะดูคันนี้ก่อนนี่คือปรับสภาพแล้ว เตรียมส่งดู สวยมากนี่ดูเลขไมล์เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงนะ ไม่ค่อยชัด นี่ครับ 83,332 นะ ถ้ารถสีแสดสีส้มพวกนี้ซื้อเป็นเงินสดนะครับผมจะ ง่ายนะครับราคานี้นะครับเพราะว่าไฟแนนซ์ หาที่รับจัดยากนิดนึงนะครับผม แล้วก็คันนี้เตรียมส่งมอบเช่นกันนะครับ 1.8e ดูเก็บงานเรียบร้อยเลย นี่ครับอันนี้คือปรับ นี่ เลขไมล์ 129,000 นะเตรียมส่งมอบวันพรุ่งนี้นะครับผมหล่อเลย เงาแวบเลยไม่มีเวลาทำคลิปแยกแต่ละคันนะครับก็คือ ทำแบบนี้ไปเลยนะครับผมอาจจะใช้เวลาดูนิดนึงก็ขอบคุณที่ ติดตามแล้วก็รับชมนะครับผม นี่รอเลยนะครับนี่ที่แซมบอกแบบนี้กำลังจะทำแคมเปญละตัวนี้ปี 19 นะรอนิดนึงเป็นแบบแคป แล้วก็แบบ4ประตูที่แซมบอกนะรอราคานิดนึงนะใกล้ละใกล้ละ นะครับผมแล้วก็ ไอ้คันที่แซมบอกข้างหลังนะที่มีสติกเกอร์ที่เห็นเนี่ยพอเราลอกออกมาเป็นแบบนี้เลยนะอันนี้คือลอกแล้วเป็นล็อตเดียวกันนะครับผมเนี่ย สวยไหมสวยไหมดู เนี่ยสวยมาก นี่หล่อๆเลยเฟี้ยวๆดู269ปี 17 อยู่ภายในก่อนโอ้โห สะอาดมากกริบเลย หอมๆเลยข้างในนะดูผ้าหลังคา269นะครับผมปี 2017 นะครับผมเอาแบบนี้เลย ตามนี้เลยนะครับผม นี่นะ ข้างหลังใส่ของไม่ได้นะอย่างที่บอกเปิดไม่ได้นะอย่างที่บอกนะครับผม นิดนึงนะครับสำหรับคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะยังไม่เคย ชมคลิปวิดีโอของแซมหรือว่าติดตามช่องของแซมนะครับ แซมขายที่แซมขายรถอยู่นี่คือเป็นบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับ อาคเนแคปิตอลเป็นรถหมดสัญญาในเครือของอาคเนทั้งหมดเลยนะครับในสต็อกก็มีอยู่ราวๆ 2,000 คันรถทุกคันมือเดียวไมล์แท้ไม่มีตัดต่อโครงสร้างตัวถังไม่มีกอไมล์นะแล้วก็รถทุกคันของแซมมีบัตรเข้าศูนย์ให้ดูทุกคันนะ อันนี้ก็ V-Cross 3.0 ปี 21 นะครับผมเลขไมล์อยู่รู้สึกจะ 30,000 ราคา 799 นะคันนี้ลองดูลองพิจารณาดู แล้วก็จะมีหลบอยู่ตรงนี้ 1 คันเป็นปี 19 2.4 ปี 19 นะครับ 2.4 4 wheel เกียร์ธรรมดานะครับเป็น 2.4 4 wheel เกียร์ธรรมดาเป็นสีฟ้านะครับ ราคารู้สึกจะอยู่ 604,000 หรือไงครับนี่ตัวนี้นะ เป็นสีฟ้านะครับผมไม่แน่ใจว่ารถล็อกเปล่ารถล็อกนะไม่เป็นไร ไม่อยู่หลักหมื่นนะครับคันนี้เป็น4 wheel เกียร์ธรรมดานะครับผม ใครสนใจก็ทักมาหาแซมได้ มาที่แซมบอกอีก1โควต้าคันนี้เลย ทรงเสมอเก๋งนะครับคันนี้เลย แคลรี่บอยเสมอเก๋งแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูก่อน นี่นะครับแบบนี้เลย นะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นสีแสดลงเล่มเรียบร้อยแล้วคันนี้คือ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้มีการล้างขัดสีให้นะครับไม่เหมือนคันข้างบน ใครสนใจทักมานะครับสำหรับคันนี้นะ2กลางๆนะครับคันนี้ ตามนี้เลยนะครับ ดูก่อนดูกทก่อน8538นะ คันนี้รู้สึกเลขไมล์จะอยู่ 86,000 หรือ 87,000 ไม่ข้าม 90,000 แน่นอนนะครับ ใครสนใจรีบเลยทักมาหาแซมได้เลยนะแบบนี้นะ ลองเปิดให้ดูด้านในก่อนก่อนที่เราจะมีการขัดสี โอ้คันนี้ได้แบบนี้ด้วย แคลรี่บอยไว้สำหรับเก็บของนะ ไปตกปลาก็ใส่ของได้เลยนะอันนี้คือก่อนที่เราจะ ทำความสะอาด นะครับรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าเราเก็บงานให้แล้ว นะครับผมพร้อมใช้งานเลยสวยๆ นะครับผม มาซอยสุดท้ายแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็หมดละใกล้หมดแล้วนะครับผม วันหวยออกวันนี้ก็ มีเวลาก็เลยมา ทำคลิปวิดีโอมา แนะนำ โกดังเทพารักษ์กันบ้างนะครับผม ก็ประมาณนี้อยู่เนาะที่โดนนี้เอาผ่านคันนี้ก็ เดี๋ยวใครสนใจก็ลองทักมาดูนะเดี๋ยวแซมเช็คให้ว่าติดจองแล้วหรือยังนะครับผมเนี่ยพวก4ประตูตอนนี้ทำแคมเปญอยู่ราคา499นะปี18เกียร์ออโต้ด้วย แต่ว่าเลขไมล์ประมาณ 100,000 นะประมาณ 100,000 นี่ คันนี้ไม่แน่ใจว่างอยู่เปล่าแต่ว่าไม่ใช่รถของแซมนะครับผมของแซมคันข้างหน้านะ8538นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ของแซมจะมีเป็นรถตู้ เกียร์ออโต้ปี 2019 นะครับ ปี 2019 เกียร์ออโต้ราคา 839,000 บาทนะ 839,000 บาทนะครับผมใครสนใจก็ลองทักมาหาแซมดู แล้วก็นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งคันที่สวย ปี 2018 เกียร์ออโต้เลขไมล์ 130,000 นะครับผม คันนี้รถสวย ราคา 499 นะ นี่ 499 นะ ใครสนใจก็ทักมาหาแซมอ้าวมีแมวด้วยมาหาแมวก่อน นะ มีแมวด้วย นะครับผม Accord ก็ยังอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็รอนิดนึงสำหรับเจ้าตัว รถสีฟ้า ทำราคาพิเศษรอนิดนึงนะครับปี 2019 นะครับทั้งแบบ 4 ประตูกับแบบ cab แบบนี้นะ นี่ cab รู้สึกตอนนี้ราคาจะอยู่364หรือไงเนี่ยครับเดี๋ยวแซมให้ดู ภายในนิดนึง อึ๊บ เปิดได้ละนี่ก็เป็นลูกกรงแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้ไอ้พวกนี้เราลงเล่มแล้วนะไม่ต้องกังวล พร้อมใช้งานเลยปิดก่อนนะ มีปี 19 นะครับผม นี่นะก็หมดละข้างหน้าจะเป็นในส่วนของพวก รถสีฟ้าเช่นกันนะไหนๆละเดินให้สุดไปเลย นะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบหัวเดี่ยวเหมือนคันข้างบนนะแต่คันข้างบนแซมรู้สึกจะสวยกว่า นะครับผมแล้วก็จะมีจอดหลบอีกคันนึงเป็น 2.7 เบนซินนะครับหัวเดี่ยวหลังคาแบบนี้เลยนะครับผม ราคา 304 นะครับปี 17 เลขไมล์ 140,000 นะเบนซินบวก LPG นะครับผม ราคา 304 นะ ส่วนรถนี้ก็คือเป็นพวกรถสีฟ้าตามนี้เลยนะครับก็รถปลดระวางตามที่เห็นเลย นะครับผม ลองดูซิอย่างเลขไมล์น้อยๆทั้งนั้นนะ คันนี้เลขไมล์ 110,000 นะลองดูเล่มก่อนที่บอก นี่มันจะลงแบบนี้เลยนะฟ้าขาวน้ำเงินนะปี 19 นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดที่กำลังจะทำแคมเปญนะครับรอนิดนึง นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้จะได้ไม่ยืดเยื้อจนน่าเบื่อนานจนเกินไปนะครับผมก็แซมก็ขอขอบคุณสำหรับคุณลูกค้าทุกๆคนที่ติดตามแซมมานานแล้วก็รับชมคลิปแซมมาโดยตลอดนะถ้าแซมผิดพลาดประการใดตรงไหนแซมต้องขอโทษไว้ณตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมบางทีตอบแชทไม่ทันนะครับผมก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรแซมเลยแล้วกันครับ 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692 นะครับผม ขอบคุณสำหรับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะครับผมโอเคคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามคลิปแซมโดยตลอดขอบคุณมากนะครับไปแล้วสวัสดีครับผม